ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์ ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม <laughs> อันเนี้ยคือวันนี้เป็นวันอังคารเนาะวันที่สิบ สิบธันวาคมตอนเนี้ย สิบอีกสิบเอ็ดวันก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะโอเค ซึ่งอันเนี้ยคือแต่ว่ามีพี่น้องก็ โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> กด กดไปเหรียญโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเอาใหม่ แต่วันนี้ครับนะแต่ว่าผมจะมารีวิวพวกไอ้ที่เป็นตัวหิมะซึ่งน้องเอเชียที่เพิ่งเคยได้ อ่าในตอนตีห้าซึ่งอันเนี้ยซึ่งวิธีการ ซึ่งอันนี้ก็คือตัว Huge Snowman ที่เป็นระดับ golden นะแต่ว่าไม่ใช่ตัวระดับธรรมดานะ นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อืมอันเนี้ย ดูกันซะก่อนอันเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นอันเนี้ยคือตัวเนี้ยมันเป็นของน้องเอเชียคุงนั่นเองนะครับสี่ห้าหก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ เนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้สักตัวเนาะแต่ว่าน้องเอเชียได้เออ ไอที่เป็นนั่นก็คือ นั่นชื่อว่าสโนวี่สโนวี่ ไอ้แต่ยังนะ นี่หรอ อ่า ค่ายรีวิวเหรอดี อันนี้ไม่ต้องตกใจนะแต่ว่าซึ่งไอตัว อ่านี่ก็คือไอตัวทอง Huge Snowman ที่เป็นตัวตัวใหญ่ แล้วก็ตัว Snowman ที่เป็นตัวเล็ก <laughs> ซึ่งอันเนี้ยคือ อ่าเดี๋ยวแล้วก็ตัว Snowman ที่เป็นตัวธรรมดาก็มันเป็นตัวระดับ epic เนาะ อ่าเออ เออคือพอ คือมันเป็นพ่อลูกกันอ่ะคือตั้งแต่คลิปที่แล้วตั้งแต่ตอนที่ที่เราล่าสุดเนาะเออ เออแม้แต่ลูกรักคนเดียวซึ่ง Huge Snowman อ่ะมันได้มาจากพวกไอ้โลกานซันต้าซันต้าพอ Delivery Gift แล้วก็หรือว่าจะเป็น Huge Snowman เองก็เป็นได้นะเพราะว่าโอกาส Snowman อ่ะอาจจะโอกาส อาจได้อ่ะได้ยากมากคือ คือมันเป็นสิบอ่ะ อ่าเป็นสิบเท่าคือ คือถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดอ่ะได้ตัว Huge แล้ว แล้วอ่ะที่เป็นตัว Huge Snowman คือถือว่าถือว่าโชคดีไปนะแต่ว่าถ้าถ้าโอกาสคืออันเนี้ยมันไม่น่าได้ตัว Huge Snowman ก็ต้องสู้ๆนะครับถึงจะได้ตัวแต่ดีคืออันเนี้ยน้องเอเชียคืออันเนี้ยได้ได้ตัว Huge Snowman แต่ว่ามันเป็นระดับไอ้ที่เป็นตัวทองอ่ะ อ่ะซึ่งแต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นของน้องเอเชียนี่แหละเนาะไม่ใช่ของเราเนาะไม่ใช่ของเราที่ที่เพิ่งสุ่มได้นะ คือจริงๆแล้วอ่ะคือ น้องเอาให้รีวิวโยผมเออมันเป็นประมาณนี้ <laughs> เนี่ยก็ นะก็อันนี้ นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววิว่าเดี๋ยวดูไอ้พวกตาราง reward อะถึงไหนแล้วอันเนี้ย อันต่อ อ่ะเอ้ยสามารถแคมได้ โอเคได้แล้วแต่ว่ารางวัลต่อไปก็คือเฮ้ยน่าจะเป็น skin ร้านที่เป็นคริสต์มาสบูธโอเค เนี่ยเฮ้ยอันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้เหมือนว่าจะมาถูกทาง จุ้ยอยู่ในดีใช่ป่ะ เนี่ยอันเนี้ยคุณได้รับหนึ่งร้อย Ultra Lucky Boost แต่ว่าตอนแรกก็จะเอาพวกไอ้ที่เป็น Table Coin อะแต่ว่าเอาไม่ทันแล้วคือเอาแต่ตัวฮิว <laughs> เอาแต่ยา Ultra เรื่อยคือของมันต้องใช้อ่ะ แต่จริงๆอ่ะ Ultra Lucky อ่ะมันมีประมาณ ประมาณพันกว่ากว่าประมาณพันกว่าอันอ่ะอย่างน้อยก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมขอแคปสักครู่แป๊บ อ่ะเดี๋ยวค่อยแคปไอ้ตั้งแต่ตอนที่การจบ การอัดเสร็จก็แล้วกันนะ โอเค แต่ว่าลืมไปนิดนึงครับผมจดหมายอ่ะอันเนี้ยเราส่งให้น้องจุยไปแล้วเพราะว่า เหตุผลก็คืออ่ะน้องจุยอ่ะอยากได้ตัวที่เป็น Huge Snow Face ที่เป็นเพกาซัสอ่ะที่เป็นตัวระดับ shiny อ่ะแต่ตอนเนี้ยได้ไปแล้ว <laughs> แล้วเพราะว่าเราเพิ่งส่งไปแล้วอ่ะแต่ว่า อ่ะแต่นะถึงแม้จะเสียดายก็เถอะแต่ว่าเราหาเองดีกว่า อ่ะอี เนี่ยโอเคระบบจดหมายก็อันเนี้ยสามารถส่งไอไอชื่ออันนั้นได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะส่งจดหมายให้ผมก็ ก็ตามชื่ออันนี้ได้เลยตามชื่อไอที่เป็นอันนี้เลยนะครับที่เป็น ArmNawaphatTH ได้นะครับผมเออ เออก็ถ้าใครอยากส่งจดหมายหรือสักเหรียญหรือเพชรก็สามารถส่งได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งเดี๋ยวผมจะไปรับนะ <laughs> นะถือว่าก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะ อ่าแต่ว่าช่องพี่ฝนเนี่ยเคยทำ กันดูจดหมายไปแล้วเนาะเออตั้งแต่สองตอนเนาะ อ่ะเออ อ่ะแล้วก็ส่วนไอ้นอพอยอ่ะที่เป็นอันเนี้ย อ่ะผมว่าถ้าจะมีแต่ว่าที่ผมบอกตั้งแต่แต่ตอนงานอัปเดตแล้วอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะมาอัปเดต อ่ะน่าจะมาอัปเดตใน part สองแน่เลยเออ เออถ้ามา part สองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะสรุป อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันอ่ะใน ตอนวันตอน วันตอนหลัง อะไรนะ อ่ะ นะหลังวัน นะ นะหลังวันเสาร์ที่ตอนหลังอัปเดตนี่แหละ <laughs> เออโอ้ยคือกว่าจะคิดได้ เออกว่าจะคิดได้ โอเค โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม เพราะว่าคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็ถือว่า อ่าต้อง เพราะว่าจริงๆอ่ะ คือในโหมด hardcore ฟาร์มก็ยากเนาะ แต่ว่ามีคนหนึ่งอ่ะไปแล้ว แต่ว่าช่อง แซด โอ เอ็ม จี อ่ะ ไปได้แล้ว แล้วถึงโซนสุดท้าย แล้วเราอ่ะ ยังติดพวกใน Snowy Forest อยู่เลย <laughs> โอเค ก็คนที่เล่นในโหมด hardcore ที่เป็นในวันคริสต์มาสก็สู้ๆนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ stream วันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดพลาด stream หรือว่าอะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะ ห้ามพลาดด้วยครับสำหรับ stream นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวขอไว้รีวิวตัว Snow Snowman ที่เป็นตัว Huge เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ไปแล้ว โอเค ผมขอแถมนิดนึงนะครับผม เพราะว่าคือ คือที่จริงอ่ะ ผมจะส่งให้จบไปให้พี่ฝน เพราะว่าคือรอบที่แล้วอ่ะ เรา fail เพราะว่าจดหมายมันเต็ม เออ เต็มประมาณหนึ่งร้อยกว่าอันอ่ะหนึ่งร้อยกว่าคนอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอแก้มือดีกว่านะ เออโอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวอะไรที่ให้พี่ฝนดีอ่ะ เอา เอาตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ พี่ฝนครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ดูคลิปประมาณหลายเดือนตั้งนาน เพราะว่าผมไปติดพวกไปดูคลิปอื่นๆมาในในช่องอื่นนี่แหละเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมอยากจะส่งจดหมายให้ เพราะว่าคือเราอยากจะส่งจดหมาย เพราะว่าจริงๆอ่ะคือเราให้สั่งเลี้ยงพวกไอ้ที่เป็นรถรางของซานต้าที่เป็นตัวแมวอ่ะ ที่เป็นพลังที่เป็นเรนโบว์เนาะ สักวันผมจะให้ตัวนี้นะครับผม คือถึงแม้จะไม่ได้ดูตั้งนานอะแต่ว่าคนอื่นก็ยังดูอยู่เนาะ ต่อจากนี้ไปผมจะส่งให้ก็แล้วกันนะครับ โอเค พิมพ์เรียบร้อย มา ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้อะจดหมายอะเต็มนะ ส่งยัง โอเค เรียบร้อย โอเค อย่า พี่ฝนจะต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ แน่ โอเค อย่างน้อยเราก็ส่งจดหมายให้พี่ฝนแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอคลิปพี่ฝนนะ ถ้า ถ้าได้ผมออกคลิปนะ นะ ผม ผมว่าผมจะได้ตื่นเต้นเนาะ เออ จะได้ทองเทนเยอะๆ อ่ะ เดี๋ยวผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย เพราะว่าส่งจดหมายให้พี่ฝนนั่นแหละนะ